รถ TOYOTA Fortuner เครื่อง 3.0 วิ่ง 200,000 กิโลเมตรกันครับ มาดูท่อร่วม ID ครับว่าจะเยอะขนาดไหนครับ ตัวนี้เป็นคออากาศ ID เข้านะครับ ตัวนี้ครับมันไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับคือช่องวัดอากาศแมปนะครับ ตัวนี้จะต้องทำความสะอาดด้วยนะครับไอ้รูเล็กๆนี่ครับจะเป็นตัววัดแรงดันในท่อร่วม ID แล้วมาดูตัวท่อ ID ครับ นี่ครับ ชุดนี้จะประมาณนี้ครับ มันจะหนาตรงลิ้นมันนี่ครับ ลิ้นนี่ครับจะหนา ช่วงนี้นี่ครับเห็นไหมครับ มันจะทำให้มันเปิดปิดยากขึ้นนี่ครับ เป็นก้อนใหญ่เลยครับ นี่ครับ เป็นก้อนนี่ครับ ช่วงลิ้นนี่ครับ จะหนักตรงลิ้นมันนี่ครับ ตัวลิ้นเล็ก ๆ มันนี่ครับ นี่ครับ จะเป็นเขม่าเกาะหนาเลยครับนี่ครับ หนามากเลยครับนี่ครับ นี่ครับ จะหนาขนาดนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะหนาขนาดนี้เลย นี่ เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็หนาขนาดนี้เลยครับนี่ครับ หนามากเลยครับ ตรงลิ้นเล็ก ๆ ช่องเล็ก ๆ มันนี่ครับทำให้มันเปิดปิดยากครับ นี่ครับสำคัญเลยครับ ตัวท่อร่วม ID ของชุดนี้ครับ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้ไม่รู้จะเห็นชัดกันหรือเปล่า มาดูฝั่งนี้บ้างครับ ฝั่งนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ หลักๆเลยครับ จะเกาะอยู่ตรงลิ้นช่องเล็ก ๆ มันนี่ครับ จะเกาะหนักอยู่ตรงนี้ครับ ดูปีกผีเสื้อบ้างครับ ปีกผีเสื้อไม่เท่าไหร่ครับ ปีกผีเสื้อเท่านี้นะครับยังสะอาดเลยครับ แต่ตัว EGR นี่ครับมอเตอร์ EGR ก็จะเยอะแล้วครับ นี่ครับมอเตอร์ EGR ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูพอร์ต ID ด้านในบ้างครับ ตรงนี้ก็คือพอร์ต ID นะครับ พอร์ต ID ก็จะหนาเยอะเคิร์ฟนี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับ ตัวพอร์ต ID มันครับ ก็จะเกาะหนาประมาณนี้นะครับ ตามอายุตามเลขไมล์ครับ ฝั่งนี้จะไม่เท่าไหร่นี่ครับ แต่ตัวฝั่งนี้นี่ครับ นี่ครับ ฝั่งนี้จะหนาครับค่อนข้างหนาเลยครับค่อนข้างเยอะเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะไล่ล้วงไล่ทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวตอนล้างเสร็จมาดูกันต่อ ก็มาดูกันชัดๆครับ หลังจากล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ล้างให้ทุกชิ้นส่วนทุกรายละเอียดนะครับ ตัวคอนี่ครับก็ล้างให้หมดนะครับ ก็ล้างให้ทุกจุดนะครับ นี่ครับล้างให้ทุกจุด ตัวท่อ EGR ก็ล้างให้หมดนะครับ ก็คือเส้นนี้ครับล้างให้หมดครับ นี่ครับ ตัวปีกผีเสื้อครับก็ล้างให้หมดนะครับ ตัว EGR ก็ล้างให้หมดนะครับ ล้างให้ทุกจุดนะครับ มาดูตัวนี้บ้างครับ ตัวนี้ก็ล้างให้หมดนะครับ มันไม่ซูมหน่อยก็ขอโทษทีนะครับ ครับ ก็จะถึงข้างในครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ล้วงให้ถึงข้างในให้ได้ลึกที่สุดนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้บ้างครับ นี่ครับ มาดูพอร์ต ID ด้านในครับ ก็ล้างให้ได้ลึกที่สุดนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ก็อาจจะ มืดหน่อยครับพยายามเอาไฟมาช่วยแล้วครับก็ได้ประมาณนี้ครับจะเป็นคราบที่มันฝังแน่นจริงๆครับ จะเป็นคราบที่มันฝังแน่นมากๆครับ ล้วงออกให้หมดครับพวกก่อนและหลังนี่ครับ นี่ครับ ข้างในนี่ครับ ล้วงให้ถึง ให้ลึกที่สุดครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็จะประกอบกันครับ